แจก game pass วันเด็กให้กับ FC โดยพี่จะสุ่มเข้าไปใน map เพื่อตามหา FC และ gift game pass 99 Robux ให้กับเขา เรามาดูกันว่าจะมีใครได้ game pass จากพี่ร้ายZEZZER ไป ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ร้ายด้วย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ID ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย มาผมอันดับแรกเราก็มาประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่านะครับผมก็ยินดีด้วยสำหรับน้องคนนี้นะผมที่ได้ game pass Awakening Outfit 1 รางวัลไปนั่นเองนะ และเช่นเคยผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะ ถ้าน้องๆช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์นะผม พี่จะสุ่มแจก game pass ผนึกโกโจนะผม 3 รางวัลกันเลยทีเดียวนะครับผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ID กันเข้ามาด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย มา พี่เข้ามาใน map แล้วสวัสดีครับผม มีใครเจอเราหรือเปล่าเฮ้ย เอาทำไมมันเปิดพี่ล่ะนี่อ้าวเบคอนอย่างนี้ก็โดนนี่ครับผมนะอยากให้เหรออยากได้พี่จัดให้นี่ไง จับก่อนแล้วผม จับด้วย skill หนึ่ง เกี่ยวตัวไม่โดนโอ้โหมันแหลกดอสวน เชี่ยมกี่คิวนี่20,000 คิวโอ้โหโอ้โหเชี่ยเชี่ยบล็อกทันอ้าวสวยดิอย่างงี้ย่ำกระหม่อมแหลกดอไปแล้วสวย1 2ฮะวิ combo นี่ไง ไม่ต้องทวีครับผม wall combo ยัดเข้าที่เบ้าหน้า จับด้วย skill หนึ่งครับผมอ้าว เกี่ยวโตอุ้ยมันบล็อกครับผมปาทั้งขยะเสนะ <laughs> เรียบร้อยแตก เฮ้ย โอ้20,000 คิวอย่างตึงเลยครับเอามันโมโหมันโมโหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แดดตรงๆอย่างนี้ก็โดนสิครับสุดหล่อเอ้ยอู้เหล็กดอสวน ย่ำกระบอมเหล็กดอเอ้าเชี่ยเหล็กดอโดนเคาน์เตอร์ เอาเรื่องจัด โอ้โหมันอ่านเกมแม่นจัดอ้าวแต่บล็อกต่อยได้อ่ะโดนเนอะทาวิท combo สวน แดดอ้อมหลังต่อย1 2งัดขึ้นแล้วก็จับด้วย skill 2วนตบอีกรอบไม่โดนว่ะมาเด้มาเด้ ใส่ได้ต่อยอ้าวต่อยด้วย1 2แล้วก็จับด้วย skill หนึ่งอ้าวอย่างนี้ก็แตกดีครับผมแหลกดอไปแล้ว เรียบร้อย ที่หลังอย่าห้าวกับZEZZER นะผมถึงจะเป็นตัวปลอมก็ตึงเหมือนกัน เข้าไปอยู่ในโกคูวงเจียวซะโดยดีไอ้เจ้าเบคอนเรียบร้อย <laughs> โอ้ว่าจะมาหาคนแจก game pass ซะหน่อยบ้าเอ้ยไปกันต่อ มา ครับผมแบบนี้อุ้ย ใครเดินตามเรามาสวัสดีครับสวัสดีครับผมเบคอนพี่เฮ้ยนี่ไงคนไทยสวัสดีครับผมสุดหล่อว่ายังไงล่ะเฮ้ย2ตัวเลยเหรอเบคอน2ตัวเลยเหรอว่าไงครับเอ้า อะไรอะไรโอ้โหไอ้นี่อีกแล้วเหรอฮะ มาดิ นี่ไงบล็อกต่อยอ้าวสวยจับด้วย skill ด้วยครับผมเหยียบ3โอ้เหยียบ3ไม่โดน แดดอ้อมหลังเอ้าโดนเฉยเฮ้ยงงดิจังหวะนี้งงไปดิจังหวะนี้ อะไรพิมพ์อะไร วะเซตต่อยอะไรอ่ะ ย่ำกำหม่อม ลุกนะเอาเคาน์เตอร์เฉยอ้าวต่อยหนึ่งสองแล้วก็ทะเฮ้ยเขาบอกอู้ทำพี่ไม่โดน จับหนึ่งงัดขึ้นมาแล้วหลังต่อยหนึ่งสองจับด้วยซีหนึ่งเรียบร้อย อย่าห้าวมะพร้าวแพงทีหลังอ่ะ อะไร <laughs> เสียใจว่ะเสียใจ พี่ตัวจริงหรือเปล่า พี่ก็ตัวจริงอยู่แล้วครับน้องเอาไม่ใช่ไอ้นั่นตัวปลอม <laughs> ตัวปลอมตัวปลอม ไม่เชื่อเอามันไม่เชื่อว่ะเอ้ยไม่เชื่อก็ดูที่เสื้อดิครับเสื้อมันบอกว่าตัวปลอมเห็นหรือเปล่าเนี่ย เบคอนสงสัยว่ะ ถ้าตัวปลอมต้องรับแอดไว้ <laughs> เล่นมุกนี้อีกแล้วเพื่อนเต็มเพื่อนเต็มรับไม่ได้เพื่อนเต็ม <laughs> เพื่อนเต็มเหรอไม่น่าใช่ไว้นี่มันอันนี้มันรู้อ่ะอันนี้มันรู้ใช่หรือเปล่า ไม่เต็มเฮ้ยมันไม่รู้มันรู้ได้ไงนี่ ไม่เต็มเหรอ รับแอดไม่ได้เพื่อนเต็มกูบอกเพื่อนเต็มน่า อะไรน่าอัมวินหรือเปล่า อะไรอ้อยอ้อยอ้อย <laughs> กูจะอ้อยอ้อยทำไมนี่ มาเด้ ไม่เชื่อว่ะอะไรไปละไปละไปดีกว่าขี้เกียจคุยกับเด็กน้อยละอ้าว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 ทำไม ได้กดติดตามหรือเปล่า ถ้ากดติดตามก็แสดงว่าเป็น FC ถามดิ กดติดตามหรือเปล่าพ่อหนุ่มคนนี้ กดเหรอเฮ้ยจริงหรือเปล่า จริงไม่จริงไม่รู้มันบอกกดแล้วคนนี้กดหรือเปล่าคนนี้กดตามพี่หรือเปล่าเนาะสวัสดีครับ อะไรนิ่ง เอากดครับกดครับ แสดงว่าเป็น FC ถ้ากดติดตามหรือว่าไม่ใช่ <laughs> ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ กดติดตามใช่ไหมงั้นเอา game pass วันเด็กไปโอเค นะ99 Robux เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าล่ะ เอา game pass อะไร เอา game pass อะไร งั้นเอาเพื่อนโกโจไปแล้วกันเอาอะไรมันไม่รู้จักเพื่อนโกโจเหรอเอาให้คนนี้ก่อนนะครับผม Black Knight XD นะครับผม เข้าหรือยังครับผมฮะเข้าหรือยังโอ้ได้แล้วแสดงว่าได้แล้วเนี่ยเข้าแล้ว โอเค อีกคนหนึ่งไทม์22343เข้าหรือยังรับแอดนะครับข้อความข้างบนข้อความข้างบนแสดงว่าเข้าไปแล้วนะครับผมโอเคไปกันต่อครับผมจังหวะนี้ สวัสดีครับมีใครรู้จักเราหรือเปล่าแถวนี้มี FC ZEZZER ไหมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาตอกพี่น้อง โดนแล้วมึงต้องโดนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้าจะตอกอย่างเดียวเลยว่ะ แล้วของมึงไอ้อะไรของมึงเนี่ย อยากตอกใช่ไหมมาดิอ่ะไอ้เดี๋ยวเราต่อยหนึ่ง จับด้วยซีหนึ่ง แดดเหยียบสามเหยียบสามพาเฉย อะไรครับผมอ้าวมาดิมาดิฮึเอาเหรอเอาใส่ต่อย นี่ไงใครมาเป่าแต่แถวนี้ปะ นี่ไงใส่แดดต่อยเอ้ยเป็นไงล่ะเคาน์เตอร์ดักหน้าเรียบร้อย แตกไปดิครับ อย่างนี้ก็ต้องจับเข้าไปอยู่ในโกคุสมงเขียว โดนผลิตกันไปเด้ฮ่าฮ่าได้มาอีกหนึ่งตัว <laughs> เฮ้ยมาแล้วว่ะมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้มาแจก game pass ไม่ได้มาสู้โอ้น้องชิวชิวใจเย็นโอ้มันไม่ใจเย็นว่ะ <laughs> เหมือนมันจะแค้นหรือเปล่า มึงมาตอกกูแล้วมึงมาตีกูเนี่ยนะ อะไรบอกใจเย็นไม่ใจเย็นโดน เหยียบสามอุ้ยเด็กดอว่ะมาเด้มาเด้ฮะคิดว่าตึงเหรอเฮ้ยอย่าเป่าแต่ดิเอ้ยหนวกหูว่ะนี่ไง เอ็มาหนึ่งสอง ย่ำกาหม่อมครับผมเหยียบสามงานกระชากคอต่อยหนึ่งสองอัปประกันครับจับด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย finisher ไปเลยวู้ฮู้ มา เอาเปล่าเฮ้ยมันมาอีกว่ะเชี่ยมันแค้นจัดเลยเนาะ โอ้มันเด็กขี้แค้นหรือเปล่าดิ ไม่ใช่ map The Strongest แล้วเป็น map เด็กขี้แค้นแล้วอันเนี้ยนี่ไงเปิด ulti ยัดหน้าเลยกูบอกให้ชิวไม่ชิวเลยว่ะไอ้ตัวนี้ โอ้โหขนาดกูเปิด ulti เนี่ยดูดิ ขนาดเปิด ulti มึงยังไม่เอาอีกเหรออยากโดนนะใช่ไหมกูจัดให้ รวบด้วย skill หนึ่งครับผมยังไม่อุ้มไม่แหลกดอไม่แหลกดอก็โดน Final Punch ไปเรียบร้อยแตกไปสิครับ ไปกันต่อสวัสดีครับผม เฮ้ยพี่ร้ายตัวจริงหรือเปล่าครับ ตัวจริงสิครับน้องดูเสื้อสิครับเสื้อพี่ร้ายตัวปลอม <laughs> เสื้อพี่ร้ายตัวปลอมแต่ไม่ตัวจริง ได้กดติดตามไหม อ้าวกดติดตามนะผมถ้ากดติดตามแล้วก็เอา game pass วันเด็กไป มาแจก game pass นั่นเอง เอา game pass อะไรโกโจหรือว่าแปลงร่างฮะ เอา game pass โกโจหรือว่าเอา game pass แปลงร่างครับ ผนึกโกโจคืออะไรครับพี่เอ้า จบแล้วมึงไปอยู่ไหนมานี่ มึงไม่รู้จัก ผนึกโกโจน้องโอ้99 Robux เหรอครับพี่ใช่ครับน้อง มันไม่รู้จักเฉยไอ้บ้า ออกจะดัง แล้ว game pass แปลงร่างคืออะไร <laughs> มึงไม่รู้จักอะไรเลยเหรอเนี่ยมึงเล่น The Strongest จริงก็เปล่าเนี่ย อะไรวะไม่รู้จัก game pass แปลงร่างเหรองั้นเอา game pass แปลงร่างเอาโอเคโอเค เอา game pass แปลงร่างไปแล้วกันเข้าหรือยังฮะ ก็ตอนที่แปลงร่างไงเรากด ulti มันจะแปลงร่างได้อะแต่ว่ามันต้องเซตก่อนนะ แปลงร่างเป็นตัวอื่นหรอครับไม่ใช่ แปลงร่างอวตารเฉยเข้าแล้วครับพี่ โอเคเข้าแล้วคนนี้ครับผมแล้วก็ไปต่อครับ มา ครับผมเซิร์ฟใหม่แล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเบคอนอีกแล้ว เอ้าอันนี้ใครอยู่นี่เฮ้ยอะไร เฮ้ย ใจเย็นน้องใจเย็นเฮ้ยโอ้โห จะใส่กูยับเลย โอ้โห อุ้ยมาแดกตึงใส่กูอีกเฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ย30,000 คิว เฮ้ยมันจะร้อนวิชาขนาดนั้นเลยเหรอ ร้อนวิชาขนาดนั้นเลยเหรอ แปลกใจมากเวลากูใส่เสื้อพี่ไลท์ตัวปลอมหรือพี่ไลท์ตัวจริงเนี่ย พี่จะโดน target ด้วย น่ะกูโดนอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเสื้อหรือเปล่า <laughs> เป็นเพราะเสื้อหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวกูเปิดก่อนนะอย่างวันนี้โอ้โห ไอ้เลือดคุณเหลืองแล้ว โดนเอ้าเคาน์เตอร์ดักได้สวยดิ มาดิวะเอ้ย โอ้โคตรเจ็บเชี่ยเลือดแดงเลย วะ โอ้โหอะไรวะ อันนี้มันอยากโดนนักใช่ไหม เอาดิเฮ้ยมั่วแล้ว skill มั่วแล้วน้อง แดดเหยียบสามเอ้าเหยียบสามไม่โดนวัด นี่ไงกูได้อ้อมหลังได้เอาภาษาไทยวัดเอ้ยภาษาไทยใจเย็น โอ้โดนเหล็กนอสวนแตกเลย ไอ้บ้าเอ้ยกูมาแจก game pass อย่าโอ้โหเห็นไหม เอ้ยนี่คนไทยนี่ มันมา target พี่น้องเอ้ย โอ้บออย่าพี่มาแจก game pass ครับสุดหล่ออย่าทำอะไรพี่เลยครับ อย่าขอร้องครับผมขอร้องนั่นไอ้เหี้ยมันไม่หยุดว่ะน้อง น้องมันไม่หยุด เอา อยากโดนมึงอยากโดนนะใช่ไหมโคตรเจ็บโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยฮะพี่ร้ายตัวจริงไหมครับเฮ้ยตัวจริงใช่ครับดูเสื้อครับผมเสื้อเขาบอกอยู่ว่าตัวปลอมเอ้าอะไรวะ เฮ้ยนี่มันโอ้มึง ไอ้พวกนี้มันตึงจังวะมาตึงใส่ ZEZZER ได้ไงฮะมึง30,000 kill แล้วมึงคิดว่าจะเอา ZEZZER ลงเหรอนี่ไงเจอหน่อยไหมคนดีไหมเจอคนดีไหมนี่ไงกูเหยียบ3นะจ้าคอต่อย1 2จับด้วย skill 2ครับผมตั้งวันนี้ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาดินะอ้าวมั่วแดดมาอย่างนี้ก็โดนดิครับเอ็มมา1 2ทะวิ่ง combo แหลกจอไปสวยจะหนีไปไหน อ้าวมั่วนี่ไงอุ้ยต่อยไม่ทันเอ้ยโดนสวนก่อนหมัดแรก จะไปไหนใส่ได้ต่อย1 2 3จับด้วย skill 1เรียบร้อยไอสัตว์ห้าวดี เอ้ยกูจะมาสากูสาว่าจะมาแจก game pass ดีซะหน่อย โอ้โห ไอ้นี่มัน target พี่เดี๋ยว เซิร์ฟนี้พี่ขออนุญาตไม่แจกแล้วกันไปเซิร์ฟใหม่ดีกว่า <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย ไปย้ายเซิร์ฟละเฮ้ย ดีครับมองหน้าเฮ้ย พ่อหนุ่มอายิโนโมโตะว่ะ เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยทักหน่อยหรือเปล่าต้องทักไหมอย่างวันนี้ต้องทักหรือเปล่า อะไรครับ เฮ้ยมองหน้าใช่หรือเปล่านะใช่คนดังหรือเปล่า
What the Sigma?
ใช่คนดังหรือเปล่าเอา
ตบกูทำไมเนี่ย
อะไรวะ <laughs> เฮ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ยไอ้พวกนี้นี่มันไม่พิมพ์อะไรเลยว่ะเฮ้ยมันสงสัยเฮ้ย real หรือ fake <laughs> มันก็ต้อง real อยู่แล้วน้อง คนจริงเขาชอบตีบ้านกันน้องเฮ้ย ตัวจริงไปครับเอาครูเขาบอกอยู่ว่า real ไอ้บ้าตัวจริงสิครับน้อง ตัวจริงจะหล่อๆหน่อยอะครับ มาเด รอแป๊บอะไรนี่ไม่ใช่รอแป๊บลงคลิป spoil หน่อยครับ spoil เหรอ spoil เหรอ ตามล่าหา FC ยังไงล่ะตามหา FC แล้วก็ตอก <laughs> ตามหา FC แล้วตอก อะไรวะเนี่ยโอ้ ไอ้บ้าดิป้ากูพูดอะไรก็ไม่รู้ไอ้พวกนี้เฮ้ย ใช่ FC ไหมถ้าใช่ขอตอกหน่อย <laughs> ขอตอก FC ไม่บอกอ้าวไม่บอกเหรอเฮ้ยถ้าไม่บอกโดนตอก2ที <laughs> ถ้าไม่บอกโดนตอก2ทีไปแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีลองไล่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 ดิ มันหนีมันหนีมันหนี มันหนีจริงเหรอมันหนีจริงเฮ้ยจะหนีไปไหนขอตอกหน่อยขอตอกหน่อยครับขอตอก2ที ว่าอย่างไงล่ะ ซิกมาไร <laughs> ซิกมาไรใครถามว่าตัวจริงอ่ะ
Nope.
ไม่มี FC จริงๆเหรอโอ้โหเสียใจว่ะ ไหนลองพิมพ์ FC หน่อยสิ พิมพ์ FC หน่อยครับพิมพ์หน่อยดิสักหน่อยไหม
Huh?
CF เอา <laughs> ไอ้บ้านี่ CF อ๋อนี่พิมพ์ FC ว่ะ ไอ้ตัวแดงๆพิมพ์ FC เปล่าไอ้ตัวแดงเอาไอ้ตัวแดงก็พิมพ์ FC ไหนลองเดินดิเดินเดินเดินต่อกันเดินต่อกันเดินตอกเดินตอกเดินตอกเฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ <laughs> เหี้ยมันกลัวจริงว่ะมันกลัวจริงเหรอเฮ้ยมันมีปืนด้วย เฮ้ยโอเคงั้นเราให้พ่อหนุ่มคนนี้ก่อนแล้วกันนะพ่อหนุ่มเสื้อแดง เอา game pass ไปต่อจากนั้นก็พ่อหนุ่มอายิโนโมโตะนะครับผม สองคนที่พิมพ์ CF ไม่ใช่พิมพ์ FC เข้าหรือยังฮะ เข้าหรือยัง game pass เอาไป game pass เป็นโกโจยังไงล่ะ ใครอีกกันนี่FC คนที่พิมพ์ FC เอาไป2คนนะส่วนคนที่พิมพ์ CF ก็อย่าเพิ่งเอา <laughs> สุขสันต์วันเด็กแล้วกันนะ เย่เย่เข้าแล้วเข้าแล้วขอบคุณครับผม ไอ CF ไม่ได้นะ <laughs> ใครพิมพ์ CF เมื่อกี้ไม่ได้ <laughs> สมน้ำหน้าไอ้สัตว์พิมพ์ CF ดีนัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้เหมือนเดิมนะนี่ไงคนนี้ที่พิมพ์ CF นะผมชิโร่นะ เซิร์ฟนี้ได้ไป3คนนะโอเคโอเค สวัสดีครับผมพิมพ์ CF เมื่อกี้ก็ได้นะ เข้าหรือเปล่าเข้าไหม โดดดึงดึงแสดงว่าดีใจ นะ ได้ครับ โอเคครับผมเซิร์ฟนี้ได้3คนนะโอเคครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตามหา FC แล้วก็แจก game pass วันเด็กนะครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า